ครับ สวัสดีครับสวัสดีตอน บ่ายๆแก่ๆพี่น้อง มื้อนี้ก็มีโอกาสนะครับ เดินทางมาที่ละกาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์ก็สิไปสมเด็จ เนาะสมเด็จช่วงนี้ก็อยู่ช่วงแยก เขาเคลื่อนลำปาวพี่น้องเลี้ยวซ้ายเขาเคลื่อนลำปาวตรงไป กาฬสินธุ์ ก็ อยู่ใน เขต ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข12นะครับนี่คือหมายเลข12นะพี่น้อง12เนาะช่วงแยกเขื่อนลำปาวไปกาฬสินธุ์ แต่กาฬสินธุ์ บนหมายเลข12เนี่ยมันสิไปหมายเลข12มันสิไป ตรงไป แต่ไปฮอดกาฬสินธุ์ไปเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายออก ตรง ยังอะ ตรงร้านขายวัสดุก่อสร้างนะครับเลี้ยวซ้ายออก ตรงไปก็จังสิไป มุกดาหารนะครับ ตลาดนัดแตงโมสายมือเฮา
ไม่ไง
นี่แล้วมั่วนาเนี่ย
ว่าขออย่างเดียวว่าอย่าอันนั้น
ใส่ลมดิ
ไม่อย่าขึ้นราคาอย่าขึ้นตาสั่ง
เลยไง
เขาขายขึ้นตาสั่งอ่ะอยู่นี่เขามาซื้อทุกครั้ง
แล่นไกล ลืมข้าวพี่น้องเอ้ยความเร็วเกินอีกแล้วมีหม่องจับความเร็วบ่นอแถวเนี่ย ไปบางปีใหม่ว่าหันไปถือจับความเร็วเด้นี่ อยู่ร้อยเอ็ด จดหมายมาบ้านใครอยู่ บ่แพงเท่าไหร่500จ่ายแล้วเรียบร้อย
เอาอีกแค่ใบเลยก็มันนี้
บ่เอาบ่เอา เงิน500เฮ็ดหยังก็ได้เนาะ เอาหม่องนี้แต่ก็บ่เคยมีไฟแดงเลย
เขาติดไม่ก็ได้ ติดไม่ก็ติดไม่
เราบ่เคยมีไฟแดงหม่องนี้ บาดนี้มีแล้ว
มันหลายธรรมดา
มัน
แต่พ่อสิไปได้อยู่หน้าไฟแดงแบบจุดปุดจังสิแหม
จักแล้ว
เนี่ยทางนี้ก็บ่ได้อันนั้นเลย
บ่มี
นั่นแหละ โอเคเลยว่ะ
อ๋อมันเป็นสามแยกน้อยๆ
บ่น่าสิติดไหมไฟแดง
ทางเข้าทางตรงบ่น่าสิติดนะ น่าสิเฮ็ดตั้งกลวยไว้ให้ทางตรงไปได้อยู่ แต่บ่เฮ็ดอะ แต่ก่อนบ่มีเลยพี่น้องไฟแดงอยู่นี่เพิ่งเห็นนี่
โอ้ ยมันเริ่มสิใส่ไปเรื่อยๆละ
บ่ได้มาโดนแล้ว ติดแต่เหิงบ่ เอาตรงบาดนี้ตรงเลยเฮา เที่ยวนั้นเฮาแล่น จาก โพนยางคำตัวเนาะ โพนยางคำฮอดขอนแก่นแล่น2ชั่วโมง บ่าย2ฮอด4โมง แล่นเส้นนี้ล่ะ
เป็นงามแต่ โอ้ก็สวยแท้
ทำเวลา แล้วอีหยังเขาเอิ้นอีหยังกัน
อืม
แขนน้ำเสาเขาเอิ้นอีหยัง
จัก แต่ว่าเขา เอาอันนี้ติดเอาเลย
เตี้ย
ถ้าทางบ้านเฮามันเฮ็ดเป็นใยแมงมุมแม่นบ่
เออ
แต่อันนี้เป็น คือกระเบื้องเป็นคือกระแผ่นนี่หยัง ทาสีเอา
เตี้ย
อืม
ว่ามันเอาได้เฮ็ด
มันสิทนกว่ากันเออสิทนกว่ากันก็
ทนแดดแล้วกันเตี้ย
อันนั้นไม้พง เอาไม้พงเฮ็ด คล้ายๆเป็นกระเบื้อง
ช่วงนี้ก็อยู่ใน ช่วง ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข12หมายเลข12นะครับเลี้ยวซ้าย
โอ้มันมีที่เหี่ยว
ข้างหน้าเฮานี่เลี้ยวซ้ายเข้ากาฬสินธุ์ถ้าตรงไปเนี่ยไป มุกดาหาร นะครับ ตรงไปมุกดาหาร
ดอกคูณทางนี้ก็ออกไวจังเนาะ
เอามันสิสงกรานต์นะเด้มีหน้าเมษาไปนี่
ว่าแล้วนี่กุมภาหนึ่ง ต้องออกใส่เมษานี่ก็ออกไวจัง
เนี่ย กำมะลาไสยมุกดาหารตรงไปกาฬสินธุ์ชิดซ้ายนะครับ
อ่านว่ากำติก็ว่าอ่านกลุ่มมาลาเสร็จ
กำมะลาไสย เขากาฬสินธุ์กับหมายเลข299พี่น้อง สกลนคร129กิโล
ทางสวยงาม
เดี๋ยวออกซ้ายคือไปกาฬสินธุ์นะพี่น้องเอ้ย ตรงไปน่ะไปมุกดาหาร โกบอนนะครับแยกซ้ายโกบอน โกบอนเฮา เนี่ยมองนี่ถนนกัน โอ้เห็ดอลังการอยู่ แถวอีสานเฮาซ้ำนี่ถือว่าอลังการครับ สกลนคร128กาฬสินธุ์4 กม.ดอกคูณก็เริ่มบานนะพี่น้องเอ้ย คูณเริ่มบานดอก นี่ยังกว่า
ดอกจานกับบานแล้ว
บ่ดอกนี่ยังนี่
ลีลาวดี
ลีลาวดีนี่
บานตลอดปีว่าเป็นลีลาวดี
เริ่ มหดหายว่ะ มันมักน้ำมั้ง บ่มีน้ำก็เลยบ่ไกลเท่าใด ใบโลนหมดแล้ว ดอกจำปาบ้านเฮาเอิ้นดอกจำปาแต่ก่อน
จำปาเรื่องต้น อ้าวออกไปป่าแล้ว
พอฮอดนี่ก็เลี้ยวซ้ายอีกนะครับแต่เลี้ยวซ้ายเข้าในเมืองอีก ก็ตรงไปก็คือเป็นทางเลี่ยงนะครับทางเลี่ยงแต่เก่า เลี่ยงบ่เข้าเมือง นะครับเนี่ยสามแยกนี่ พอเข้าในเมืองนะครับเข้าในเมืองยันหลง กาฬสินธุ์เมื่อเข้าโดนแล้ว แล่นออกทางเลี่ยงอย่างเดียว
แต่รถคันนี้เตะ
ข้างทางหน้า
เย่
ที่ โอ้
แฮ สิมาบอกว่าคันขนาดนี้
รถเครื่องเสียงแล่นสวนกันจนว่ารถ
ขนาดเขาอยู่ในนี่นะนี่
สะเทือนแทะๆแทะๆอยู่
เออเราพูดอยู่ในรถน้ำเขาอ่ะไหม
เขาใส่แนวอุดหูไหม
ไม่มันสะเทือนหัวใจอยู่แล้ว
ก็เลี้ยวขวาแยกข้างหน้าเฮาไปร้อยเอ็ดพี่น้อง ตรงไปไปสมเด็จ เลี้ยวซ้ายเข้ากาฬสินธุ์ มาเข้าตัวเมืองก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาไปร้อยเอ็ดนะ
เนี่ยมันขึ้นก็สีงามแต่เนี่ย
เส้นนี้นี่เส้นนี้ไปสอดออกบ้าน
โอ้
สอดออกกำลาไส สอดออกกำลาไสไป อันบ่ ไปร้อยเอ็ด โอ้กาฬสินธุ์ก็รถหลายกันเนาะยามมื้อแลงเนาะ
ปานปวกมันเนาะ
ว่ามันรถบ่หลายบ้านเขาเจ้า
แต่ยัวเยี่ยยัวเยี่ยอยู่
อยู่ไสก็รถหลายแล้วซุมื้อนี้ บ่คือเก่าแล้ว
ผู้เดียวมีสองขั้นสามขั้นคุณเนาะ
บ้านเมืองมันเปลี่ยนแล้วซุมื้อนี้ ผู้เดียวขี่ ผู้เดียวก็ขี่ไปคันหนึ่งละ10คนก็10คันละ คน100คนมาทำงานก็100คันละ บ่ติดสิว่าไปสายิ่งแล้วเมืองกรุงเทพถนนคับถนนแคบ เฮ็ดตึก หลายสิบชั้นคนขึ้นไปอยู่ หม้องจอดรถก็หลายชั้นขึ้นไปซ้อนกัน เวลาออกบาดนี้ ปานแมงเม่าออกจาก โพนปวก
นี่คืออะไรแล้วมันใส่ถุงขยะ เนาตัวห่อน ทุเรียนตะกะแตน ทุเรียนตะกะแตน ตะกะแตนทุเรียน
ชีวิตคือการเดินทางนะครับการเดินทางคือประสบการณ์ ประสบการณ์คือกำไรชีวิต นะครับ ก สำหรับเส้นทาง299นะครับ ทาง ยางตลาด ช่วง แยกเขื่อนลำปาว มากาฬสินธุ์นะครับใส่ทางเลี่ยงนะครับบ่แล่นผ่านตัวเมือง ก็ สิออกไป สมเด็จแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ล่ะนะครับ สวัสดีครับ